ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ขอโทษครับหาว <laughs> มาตรงช่วงอัดพอดีครับ ฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานเจาะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดตรงๆนะครับ มาฟังการวิเคราะห์ฮานอย วี ไอ พี ต่อแล้วกันวันนี้ฮานอย วี ไอ พี ประจำวันศุกร์ที่สามสิบนะครับ ฮานอย วี ไอ พี วันนี้เด่นสาม รองศูนย์นะครับแต่ผมจะบอกเด่นของผมสองตัวไอตัวที่ผมว่าชอบมากก็คือตัวที่เน้นนะครับไอบางแต่บางครั้งตัวนี้ไม่มาตัวรองก็มาก็เป็นไปได้นะครับ นะครับเข้าใจตรงกันนะครับถ้าไม่ชอบสามอาจจะเอาศูนย์ก็ได้เนาะ เจาะครับ ศูนย์ สาม ห้า สาม แปด สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ร้อยใส่ศูนย์ ครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอย วี พี นะครับ แล้วก็ยังไงลองพิจารณาดูแล้วกันฮานอย วี พี ออกผลหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับหนึ่งทุ่มครึ่ง และบางครั้งมันตามกันไหมเมื่อวาน เมื่อวาน เดี๋ยวผมสังเกตแป๊บนึงนะครับ ห้า หนึ่ง สาม อ๋อตอนนี้ไม่มีความสัมพันธ์กันเลย <laughs> ไม่มีจะว่าไม่มีความสัมพันธ์มันก็ เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ เออฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษหลักร้อย หลักร้อยมาฮานอยวีสามวันติดครับสี่ สี่วันติดเลยครับห้าวันติดครับเดี๋ยวผมดู <laughs> ฮานอยหลักร้อยฮานอยพิเศษมาฮานอย วี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกวันติดครับคุณสามารถใครชอบเล่นฮานอย วี พี เอาหลักร้อยฮานอยพิเศษมาลูดมาวิ่งได้ครับเอาลูดมาวิ่งได้นะครับโอเคครับหกรอบติดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกรอบติดจริงๆครับ หกรอบติดจริงๆนะครับหกรอบไม่ใช่ล้อเล่นไม่ใช่ล้อเล่นเลยเนี่ยมาหกรอบติดเลย หลักร้อยฮานอยพิเศษนะครับมาฮานอยวีหกรอบติดนะครับ สงสัยวันนี้จะศูนย์เจ็ดแล้วเนี่ย เมื่อวานเจ็ด เจ็ดนี่เนี่ยผม ห้า ห้า ไม่ศูนย์เจ็ดก็ให้ผมแถมแล้วกันสามเจ็ด <laughs> เพิ่งเพิ่งไปดูเหมือนกันโอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับสำหรับฮานอย วี พี เนาะหลักร้อยใส่ศูนย์นะครับโอเคครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ